สวัสดีครับ ผมยงยุทธพูนทรัพย์นะครับ เสียงแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากผมคนเดียวนะครับ ยงยุทธพูนทรัพย์ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวสินค้าตัวนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า SamsungGalaxy win นะครับ นี่เลย SamsungGalaxy win นี่แอบมีกล่องให้ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนขนาดหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ นี่เลยก็ยังสวยนะครับ โดยรวมนะ ก็จะมีรอยถลอกตามขอบนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นทุกเครื่องอ่ะ อ่า ซัมซุงอ่ะ <laughs> อ่า เราก็ไปหาเคสใส่กันเนาะ เนี่ยรอยนิดหน่อยครับ ไม่มีผลในการใช้งานนะครับ อ่า ตัว Samsung Win ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Samsung Win ของแท้นะครับ SamsungGalaxy win ไม่ต้องกลัวกันนะครับ ว่าจะก๊อปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ก็ของแท้แน่นอนครับ เพราะว่าผมไม่ไม่ขายของก๊อปนะครับ โอเค โดยรวมแล้วก็สวยนะครับ ถ้าราคามันก็เบาๆที่ผมลงขายเป็นเป็นราคาคุ้มๆกันสำหรับคนที่มีงบน้อย แต่อยากได้สมาร์ทโฟนดีๆใช้นะครับ สมาร์ทโฟนที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ หน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้เหมาะนะครับ เหมาะจับถนัดมือนะ อย่างที่ผมเห็นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็มี ซี พี ยู หนึ่งจุดสอง นะครับ แรม หนึ่ง แล้วก็รอม รอมน่าจะ แปด มั้ง ถ้าจำไม่ผิด โอเค ก็เป็น เป็นทั่วๆไปนะครับ ใช้งานได้โอเคเลย นี่เลย ทัชสกรีนลื่นๆอย่างนี้นะครับ ซัมซุงเขาเน้นเรื่องความลื่นไหลของเขาอยู่แล้วนะครับ เนี่ย อย่างนี้เลย อย่างนี้ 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 โอเค ในเรื่องกล้อง เรื่องลำโพง เรื่องไมค์ทุกอย่างนะครับ ผม test ไว้ให้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้รองรับ สามจี และที่สำคัญรองรับใส่ได้สองซิมนะครับ อ่า บางคนก็ยังใช้มือถือสองเครื่องอยู่เลย เพราะว่ามือถือส่วนใหญ่มันก็ใส่ได้ซิมเดียวใช่ไหมล่ะ ตัวนี้ก็ใส่ได้สองซิมนะครับ ก็หมดปัญหาเรื่องพกพาลำบากกันไปนะครับ อ่า ส่วนการโทรเข้าโทรออกผมก็ test ไว้ให้หมดแล้ว แค่คุณไปใส่ซิมเข้าก็ใช้งานได้เลยนะครับ ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตมาดูกันว่ามันจะ balance กับอินเทอร์เน็ตได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมหา YouTube ไม่เจอนะ นี่นี่ YouTube ตอนนี้นะครับอินเทอร์เน็ตของผมเนี่ยก็ยังคง หนึ่งสองแปดเหมือนเดิมนะ เป็นอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วต่ำสุดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณมีอินเทอร์เน็ต คุณต้องมีแพ็กเน็ตกันอยู่แล้วแหละ ก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกเรื่องการใช้งานนะฮะ อันนี้ผมก็จะ test ให้ดูว่าดูเฉยๆว่ามันใช้งานได้จริงๆ อืม นี่เห็นไหม เนี่ยครับ มันก็จอใหญ่อยู่นะสำหรับผมนะ เออแต่มันไม่ใหญ่มากไง อ่า มันใหญ่แบบพอดีพอดีอ่ะนึกภาพออกปะ ก็คือง่ายๆเลยก็เทียบเท่ากับขนาดของหน้าจอ iPhone หก นะครับ ขนาด หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ เออ ขนาดหน้าจอเท่า iPhone หก นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันพอดีมือนะครับ โอเค ใช้งานอินเทอร์เน็ตปกตินะครับ อ่า แต่คุณก็ ไปต่อ Wi-Fi เอาก็ได้นะครับ นี่เลย ของแท้นะครับ ผมจะให้ดูเผื่อบางคนถามว่า เอ๊ะพี่ของก๊อปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็จะ test ให้ดูแบบ จะจะตากันไปเลยทีเดียวนะครับ อ่า นี่อย่างนี้คือตัวเลขตรวจสอบนะครับ อ่า แล้วก็ อีมี่ อีมี่ของเขานะครับ นี่ก็นี่เลย อีมี่เขา อืม อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า จะได้มั่นใจกันว่าเป็นของแท้ เพราะว่าผมเองไม่ขายของก๊อปนะครับ อ่า โอเค สำหรับเจ้า SamsungGalaxy win ตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่ เป็นที่พอใจในราคาของใครหลายๆคนนะครับ แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนที่มีชื่อเสียง ในระดับที่ดีเลยนะครับ SamsungGalaxy win ง่ายๆเลย อ่า คนรัก Samsung ก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ การใช้งานก็ ถือว่าโอเคนะครับ ในราคาที่ย่อมเยาวขนาดนี้นะครับ ผมว่า คนที่เห็นก็คงจะคิดกันไม่นานแหละ อ่า ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสภาพมันก็สวยนะครับ การใช้งานก็ถือออกมาได้ได้โอเคเลยครับ ซื้อให้พ่อให้แม่ใช้ก็ได้ หรือซื้อให้ อ่า ลูกวัยประถมหรือมัธยมปลายก็ยังได้เลยสำหรับเจ้าตัวนี้ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรจะรีวิวละ อ่า ตัวกล่อง อ่ะ ลืมไปนะ ตัวกล่องนะครับก็มีให้นะครับ ส่วนที่ไม่มีก็คือสายชาร์จกับหูฟังนะครับ เจ้าตัวสายชาร์จเนี่ยคุณก็ไป หาซื้อกันเองได้นะครับ ซื้อง่ายๆไม่แพงอะ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับ SamsungGalaxy win นะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ทักแชทหรือแอดไลน์เข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน ผมยงยุทธ พูนทรัพย์ สวัสดีและขอบคุณนะครับ